ก้าวไกลยื่นญัตติด่วนขอรัฐสภามีมติให้คณะรัฐมนตรีทบทวนคำถามประชามติพรรคก้าวไกลยื่นญัตติด่วนขอรัฐสภามีมติให้คณะรัฐมนตรีทบทวนคำถามประชามติย้ำคำถามที่เปิดกว้างเพิ่มโอกาสการจัดทำรัฐธรรมนูญใหม่ นายพริศ วัชรสินธุ สสบัญชีรายชื่อและโฆษกพรรคก้าวไกลยื่นญัตติด่วนต่อประธานสภาผู้แทนราษฎร เพื่อเสนอให้รัฐสภาเห็นชอบการทำประชามติเรื่องการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยคำถามที่ว่าถ้านอเห็นชอบหรือไม่ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐนายพริศกล่าวว่าสาเหตุที่พรรคก้าวไกลยื่นเสนอญัตตินี้เพราะเมื่อย้อนกลับไปวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแนวทางเกี่ยวกับการทำประชามติเพื่อจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยเห็นว่าควรมีการทำประชามติทั้งหมด สาม ครั้งและควรให้คำถามประชามติในครั้งที่หนึ่งเป็นคำถามที่ว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่แก้ไขหมวดหนึ่งบททั่วไปและหมวดสองพระมหากษัตริย์พรรคก้าวไกลยืนยันว่าเราสนับสนุนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่กังวลว่าการตั้งคำถามในลักษณะดังกล่าวอาจเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำให้การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่สะดุดและไม่ประสบความสำเร็จด้วยสามเหตุผล คือคำถามประชามติที่คณะรัฐมนตรีเสนอเป็นการถามสองประเด็นในหนึ่งคำถามโดยมีการบรรจุเงื่อนไขหรือรายละเอียดปลีกย่อยในตัวคำถามซึ่งอาจทำให้ประชาชนบางคนที่เห็นด้วยกับบางส่วนของคำถามแต่ไม่เห็นด้วยกับอีกบางส่วนของคำถามเช่นเห็นด้วยกับการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ไม่เห็นด้วยกับเงื่อนไขเรื่องหมวดหนึ่งและหมวดสองก็อาจมีความลังเลใจว่าควรจะลงมติเช่นไรที่สะท้อนเจตจำนงหรือจุดยืนของตนเองทำให้ในบรรดาคนที่อยากเห็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อาจไม่ใช่ทุกคนที่จะลงคะแนนเห็นชอบเหมือนกันอย่างเป็นเอกภาพคำถามประชามติที่คณะรัฐมนตรีเสนอเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำให้การยกร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประสบปัญหาในเชิงกฎหมายเพราะในเมื่อเนื้อหาของรัฐธรรมนูญแต่ละหมวดมีความสัมพันธ์กันโดยธรรมชาติการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อาจมีการยกร่างเนื้อหาบางส่วนในหมวดสามเป็นต้นไปที่ทำให้เกิดความจำเป็นทางกฎหมายที่จะต้องแก้ไขบางข้อความในหมวดหนึ่งและหมวดสองให้สอดคล้องกันกับหมวดอื่นๆแต่การแก้ไขดังกล่าวไม่สามารถกระทำได้พร้อมๆกันหากไม่เปิดให้มีการแก้ไขข้อความในหมวดหนึ่งและหมวดสองในกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่คำถามประชามติที่คณะรัฐมนตรีเสนอเพิ่มความเสี่ยงที่จะทำให้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไม่สามารถแก้ปัญหาความเห็นที่แตกต่างทางการเมืองในบริบทปัจจุบันได้ เพราะในเมื่อเป้าหมายสำคัญอย่างหนึ่งของรัฐธรรมนูญคือการออกแบบกติกาการเมืองที่เป็นที่ยอมรับของทุกฝ่ายท่ามกลางความเห็นที่แตกต่างการปิดกั้นข้อเสนอจากประชาชนเกี่ยวกับการปรับปรุงเนื้อหาในหมวดหนึ่งและหมวดสองที่ไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองหรือรูปแบบรัฐอาจเพิ่มความเสี่ยงที่รัฐธรรมนูญฉบับใหม่จะไม่ถูกมองว่าสะท้อนฉันทามติใหม่ของประชาชนทุกคนได้อย่างแท้จริง นอกจากนี้รัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็ไม่ได้ห้ามเรื่องการแก้ไขหมวดหนึ่งและหมวดสองไว้รวมถึงการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทุกครั้งที่ผ่านมาทั้งรัฐธรรมนูญพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ก็มีการปรับปรุงแก้ไขเนื้อหาในหมวดหนึ่งและหมวดสองมาโดยตลอดนายพริษฐ์กล่าวว่าดังนั้นเพื่อเสนอคำถามประชามติที่จะแก้ไขปัญหาดังกล่าวพรรคก้าวไกลจึงอาศัยอำนาจตามพรบประชามติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาตรา เก้า สี่ เพื่อเสนอญัตติด่วนให้สภาผู้แทนราษฎรพิจารณาเห็นชอบและแจ้งให้คณะรัฐมนตรีดำเนินการให้มีการการออกเสียงประชามติเพื่อสอบถามความเห็นของประชาชนต่อการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ด้วยคำถามว่าท่านเห็นชอบหรือไม่ที่จะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่โดยไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและไม่เป็นการเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐซึ่งเงื่อนไขเรื่องการไม่เปลี่ยนแปลงระบอบการปกครองและรูปแบบรัฐเป็นเงื่อนไขที่ถูกล็อกไว้อยู่แล้วในรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อยห้าสิบห้า เข้าใจว่ารัฐบาลมีจุดยืนที่ต่างกับพรรคก้าวไกลในเรื่องการล็อกหมวดหนึ่งและหมวดสองแต่หากรัฐบาลเลือกใช้คำถามประชามติตามที่พรรคก้าวไกลเสนอและประชามติดังกล่าวผ่านความเห็นชอบจากประชาชนขั้นตอนถัดไปคือการที่คณะรัฐมนตรีหรือสมาชิกรัฐสภาจะต้องเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเกี่ยวกับรายละเอียดการจัดทำร่างรัฐธรรมนูญใหม่เข้าสู่การพิจารณาของรัฐสภาเช่นจำนวนที่มาและอำนาจของสภาร่างรัฐธรรมนูญ สสร ซึ่งในขั้นตอนนี้หากรัฐบาลประสงค์รัฐบาลสามารถเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่ระบุไว้ได้ว่าสสร มีอำนาจในการแก้ไขรัฐธรรมนูญทุกหมวดยกเว้นหมวดหนึ่งและหมวดสองซึ่งก็สอดคล้องกับรายละเอียดของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พรรคเพื่อไทยเคยเสนอเข้าสู่รัฐสภานายพริษฐ์กล่าวนายพริษฐ์กล่าวว่าการเลือกคำถามประชามติที่พรรคก้าวไกลเสนอในวันนี้จะทำให้รัฐบาลยังคงเลือกที่จะล็อกหมวดหนึ่งและหมวดสองได้เช่นเดิมตามจุดยืนของรัฐบาลแต่จะช่วยลดความเสี่ยงที่ประชามติรอบแรกจะไม่ผ่าน สาเหตุที่พรรคก้าวไกลต้องเสนอยตินี้เป็นญัตติด่วนเพราะหากย้อนกลับไปวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คณะรัฐมนตรีมีมติว่าจะไม่เดินหน้าจัดทำประชามติครั้งแรกและประกาศคำถามประชามติอย่างเป็นทางการจนกว่าการแก้ไขพรบประชามติจะแล้วเสร็จซึ่งเมื่อวานนี้ในการประชุมนัดแรกของคณะกรรมาธิการวิสามัญพิจารณาร่างแก้ไขพรบประชามติทางคณะกรรมาธิการได้กำหนดว่าจะพิจารณาร่างแก้ไขให้เสร็จในชั้นกรรมาธิการภายในปลายเดือนสิงหาคมนี้ก่อนจะกลับเข้าสู่การพิจารณาในวาระที่ สองถึงสาม ของสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภา ซึ่งคาดว่าน่าจะเสร็จสิ้นภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนั้นเพื่อให้สภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาได้พิจารณาและลงมติเรื่องคำถามประชามติให้เสร็จสิ้นตามกระบวนการทันเวลาก่อนที่ร่างแก้ไขพรบประชามติจะประกาศบังคับใช้และก่อนที่คณะรัฐมนตรีจะประกาศคำถามประชามติอย่างเป็นทางการพรรคก้าวไกลจึงจำเป็นต้องเสนอยตินี้เป็นญัตติด่วนเพราะหากเสนอเป็นญัตติทั่วไปก็อาจจะต้องรอเวลาอีกหลายเดือนหรือเป็นปีก่อนจะได้รับการพิจารณานายพริษฐ์กล่าวว่าพรรคก้าวไกลหวังว่ายติดังกล่าวจะได้รับการสนับสนุนจากสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกพรรคและจากสมาชิกวุฒิสภาชุดใหม่เพื่อให้การจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ประสบความสำเร็จ